จริง
สวัสดีครับ พบกับ The Alcoholman ครับวันนี้เป็นรายการ รำลึกถึงวันทหารผ่านศึกนะครับ เราจะมีพลทหารของเราสองคนวันนี้
ครับสวัสดีครับ
คือพลทหารปาร์ดี้กับพลทหาร
เฮียแว่น
เฮียแว่น นะครับ
พูดยศด้วย
ก็ วันนี้นะครับเราจะมีการกิจกรรม The Shot นะครับโดยยุทธวิธีการต่ำ เพราะว่าการคานต่ำเนี่ยคือการที่ทำให้ทางของเราเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าโดยผ่านพ้นจากคมกระสุนของฝั่งศัตรู
กางเกงให้ด้วย
นี่คือเราจะดูนะครับว่าพลทหารสองคนของเรานี้ จะสามารถผ่านพ้นการฝึกนี้ไปได้หรือไม่ เรามาดูกันครับ
โอเค 5 4 3 2
กับผมมูนานบาร์ดี้พร้อมแล้วการฝึกแล้วครับ
โอเค ต่อไปเป็นการฝึกยุทธวิธีการคานต่ำ ไปทีละหมู่ชุดยิงก่อไปก่อนไปได้เริ่ม เร็วเร็วเร็วพลทหาร อะไรแค่นี้เหรอ เร็ว
โอ้ฟัก
กินให้หมดเร็ว ไปเร็ว
โอ้ โหไปเลน พี่คิดได้ไงวะ
อย่าช้าอย่าช้า เพื่อรออยู่แล้ว
ยอมรับตรงไหนที่ เสร็จแล้วมันกินนี่แหละ
เรียกกูยอมโดนช็อตธรรมดาตั้งแต่งานที่แล้ว
เร็ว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 
ข้ามแล้วปานี่
ใหญ่พุ่งสามเหลือ10แล้ว
โอ้น่าถือปืนไปด้วยปืนของเล่น
ไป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 
เร็วเร็ว
มาเลยขวาเลยขวา เจอแล้ว
มีใครจะมาแทนไหมหมูแดงเตรียมตัวเลยเพื่อนมึงไม่ไหว
ไปแล้วรับน้องไปแล้วไปแล้ว
เร็วเร็วหมูแดงเร็ว
เฮ้ยไม่โว้ย ไปดูแล้ว
เร็วหมูแดงมาดิไหน
พี่ผมกติกา
เร็วเร็วเร็วช่วยเพื่อนนี่เพื่อนมึงมาเนี่ยเพื่อนมึงมาเนี่ย
เราไม่ได้แค่นะครับเรา
เพื่อนมึงไม่ช่วยเพื่อนเหรอเร็ว
สู้
เร็ว
มาดิเร็ว
สู้จะช่วยเพื่อนมาเนี่ยเพื่อนมึงดูสภาพเพื่อนมึงเนี่ย
ห้องตาย
ช่วยกัน
เร็ว
มาดิไม่ยอมพี่
ไปไปมาดิสู้ให้จบ
มาดิไม่ยอม
แล้วถ้าอยากให้เพื่อนช่วยบอกเรียกนะหมูเด้งช่วยกูด้วย ไปครึ่งทางเลยหมูเด้งช่วยกูด้วย แล้ว
เฮ้ยปาดิมึงจะบอกดิ
ไปไปขันตาม คานตาม
เร็ว
มาดิสู้
ทางแล้วเร็ว
ใจช่วย
สู้ดิมาดิสู้
สู้ดิ
เฮ้ย
มาดิ
สู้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 
พ่อไง
สู้สู้
เร็ว
สู้เว้ยสู้
แต่พ่อหมูเด้งพี่
เอายังไงแล้ว
ก็เร็วอีกแล้วกับมัน
จีผมไม่ยืมเสื้อใส่
ไม่ใส่เสื้อ
ถ้าไม่ไหวบอกให้เพื่อนช่วย จับพัดก็ช่วยได้แล้ว
พัดจะพัดช่วยได้
เรียกมาเร็ว
มาดิสู้
สู้มาดิเอ้ยเอ้ย
มาดิ
มาดิแล้ว
นิดเดียว
มานี่บอกเลยจับพัดหรือว่าหมูเด้งเร็วเรียกมาช่วย
จับพัด
เอาไง
เอาใครช่วยใครช่วยใครช่วย
เรียกใครมาช่วยแล้วบอกมา
แล้วมาต่อ
เพื่อนมึงแม่งหน้าหมา
เร็วเร็วเร็วโอ้โห
รูปหลัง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 นะรูปหลังนะ
ใครมาดิเลือกมา
รูปหลัง
พัดมานี่
มาดิเลือกให้มาดิเลือกให้มาดิเลือก
เร็วเร็ว
เฮ้ยโบ๊ทไม่ต้องกลัวดูคุณเรียกไอ้สิบต่อ
จับพัดเร็ว
เร็วมึงเร็วไป
ไม่ต้องกลัว
เอาเสื้อหมูเด้งมาใส่เร็ว
ไปแล้วไปแล้วคันตามคันตามต่อ
เร็ว
เร็วๆพลทหาร
พลทหารเร็ว
ปนายช่วยเหลือช่วยเหลือตู้ช่วยเหลือไป
ผมพลทหาร
พยาบาล
พยาบาล
พอไอ้ตู้ช่วยพอ
โอ้
ต่อต่อต่อเกม
นี่เริ่มนี่ไปแล้ว
ผมพลทหารจับพัด
พลทหารจับพัด
มนได้จะโอ้ย
โอ้ยยังไงโหดมากครับท่านผู้ชม พลทหารปาร์ตี้ลุยต่อครับไม่ยอมและเอาโอ้หวังป้ายผมด้วยครับระยำมากไอ้เหี้ย
เก็บแก้วแก้ว
ไม่เดี๋ยวมันแตก
ไม่ไหวก็บอกแล้ว
เก็บช็อตไป
ไม่ไหวก็บอก
ตู้เก็บช็อตเก็บช็อตไป
ไอ้ตุ๊ดไม่ต้องเก็บตุ๊ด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 เอามาใส่เพิ่ม
เอาจะวิ่งใหม่เหรอ
เจ็ดแม่
ปาดี้ใจเนียน
เหี้ยกูไม่เกี่ยว
สู้แล้วหนึ่งสอง
แก้วเร็วเรียกเพื่อนได้
เฮ้ยนี่กี่ช็อตวะเนี่ย
มาดิสู้ๆเว้ย
สี่แก้วเร็ว
มาดิ
เอาเลยเอา
ไป
มาดิเราเป็นกำลังใจให้นาย
เอาคนหนึ่งนี่ทุกคนต้องโดน
และดูแดกยังมีความสุขนะ
อีกสามช็อตครับอีกสามช็อตปาดี้สู้แล้วอีกสามช็อต
สภาพเหมือนกันทุกคน
ไปเร็วอีกสามแก้วสุดท้าย
สู้ๆอีกหน่อยเดียวเว้ยปาดี้
เรียกเพื่อนมาช่วยแล้ว
เว้ยเดี๋ยวพี่เจช่วย
ไม่ช่วยอ่ะ
เห็นไหมพี่จีโอ้เขาสอนให้เป็นแบบ
อ่ะสองแก้วสุดท้ายสู้สู้สู้แล้ว
สู้
เดี๋ยวกูดันกูมึงอันตายต่อไปหมูเด้ง
ทำไมพี่จีไม่ช่วยน้อง
มึงอันตายต่อไปหมู
ไอ้เหี้ยกูเห็นไอ้ตัวต่อไปแม่ง หน้าสิบแล้วเหี้ย
จีเป็นหน่วย
ไม่ไหวบอกไม่ไหวบอกได้เหลืออีกสองแก้วสุดท้ายเพื่อนมาแทนได้ไม่ไหวบอกรู้ตัวตัวเอง
อีกนิดเดียว
รู้ตัวรู้ตัวตัวเองรู้ตัว
แล้ว
หมูเด้งไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกูเรียกชื่อมึงชื่อแรก
ตัวเองรู้ตัว
ดูปาดี้ฟุกไอ้เหี้ยไม่เงียบ
มีปัญหาโอเค
ไอ้เหี้ย
แก้วท้าย
ตอนนั่งแท็กซี่อ่ะพวกมึงหลับอ่ะ
เบย์จะบอกไปเขาก่อนกิน
เออเหี้ยเป็นคนบอกทาง
ผม
มึงคิดดูอ่ะใครแม่งหลอกใครแม่งแย่งหญิงที่เราชอบไป
รักใครชอบใครก็บอกมันนะ
มันต้องอย่างนั้นดิฟุก
กินครับกิน
ไมเอกีแล้วกัน
ไม่จริงแล้วกัน
มือด้วยเฮียแม่งมีหลายไม้เหลือเกิน
ครับกินครับกินแล้ว
ครับผมพลทหารนายแว่นพร้อมได้รับการฝึกแล้วครับ
โอเค ต่อไปเป็นการฝึกด้วยวิธีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยวิธีการคานต่ำ ไปทีละหมู่ชุดยิงขอบตามไปไปได้ โอ้ยเย็นเคมาชุดพร้อมครับมีสนับข้อศอกมาด้วย ไปอยู่ครับโอ้ไม่กลัวครับไปแล้วแล้วโอ้ทำเวลาดีมาก
ช่วยเฮียอะไรไม่ได้เลย
แดกก็ไม่หมดครับไอสัตว์วนกลับมาแดกเลยนะแดกให้หมด
แกที่เหลือดูดิ
ไป เพราะตอนยามศึกสงครามเนี่ยข้าศึกยิงมาตลอดเราจะไม่มีเวลาแดกแล้วเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ดีมาก ไป ทำอะไรเนี่ยคุณเอาเนี่ยยืนเยี่ยวตะเพี้ยเนี่ย อย่าส่งเสียงดังอย่าส่งเสียงดังข้าศึกได้ยิน
รู้อย่า
ข้าศึกได้ยินอย่าส่งเสียงดัง เร็ว ไม่ไหวเรียกเพื่อนได้ไม่ไหวเรียกเพื่อนได้
พี่โอ้มัน
มีทหารรอ ช่วยเหลืออยู่ ด้วยความสามัคคี
ไอ้เหี้ยกูไปเรียนของกูไม่เคยโดนเลย
แล้ว
รู้อยู่ไหนครับ
อีกไม่เท่าไหร่แล้วครึ่งทางมาเกินครึ่งทางมาแล้ว
ไม่มีใครแบบว่าขัดขืนนะครับทุกคนจำยอมหมดในการกินเบียร์
นายสมัครใจทำกิจกรรมนี้ใช่ไหม
ทุกคนยินดีนะ
นายมีโอกาสที่จะเรียกเพื่อนมาช่วยนายได้
กูเลือกช็อตเหล้าให้มึง
ไม่ดีโอ้โหเป็นการแข่งขัน
ไปนายเหลืออีก3-4 แก้วเท่านั้น
เฮ้ยนายเร็วนายเร็วกว่าเราเว้ยแต่นายสู้เราได้ใจสู้เราได้เปล่า
นายจะเอานายยังไงนายเรียกเพื่อนมาช่วยได้นะ
ไม่ได้พี่
นายมีตัวช่วยนายเรียกเพื่อนมาช่วยนายกินต่อได้
ไม่ได้
ไม่มีปัญหา เพื่อนนายทุกคนพร้อมจะช่วยนายนายได้ยินเสียงไหม
ไม่มีช่วยเหมือนเดอะช็อตพี่
นายชนะตัวเองได้หรือเปล่า
มึงอย่ายอมแพ้ไปดิ
นายดูเหลืออีก3 แก้วสุดท้ายนายเรียกเพื่อนมาช่วยนายไหม
ไม่ได้พี่ไม่ช่วย เหมือนแข่งการแข่งขันมันเป็นการแข่งขัน
3แก้วเท่านั้นเพื่ออธิปไตยของเรา
มึงทำเวลาดีสุดมึงเป็น
นายสามารถเรียกเพื่อนมาช่วยนายได้นายพูดได้ตลอดเวลาเลย
เฮ้ยมึงทำเวลาดีสุดมึงสุดยอด เดียวมึงโคตรเจ๋งอ่ะไอ้เหี้ย
เรียกเพื่อนได้เลย2แก้วสุดท้ายนายเรียกเพื่อนมาช่วยนายได้ตลอด
กูเชื่อมึงไม่ยอมแพ้
หน่อยเดียว
ยอมไม่ยอมแค่นั้นเอง ไม่ถือว่าไม่ไปแพ้ไม่ชนะแค่นายเรียกเพื่อนมาช่วยเป็นทีมเวิร์คของนาย
นายทำได้แล้วนายสุดยอดแล้ว
อ๋อ กากเลือด
มึงเจ๋งเว้ยไอ้เหี้ย
อ่ะแก้วสุดท้ายอ่ะ
แดกความกวนตีนของนาย นายสุดยอด
เม ย์จะพูดถึงท่านผู้ชมไหมครับ
สุดยอด
ใคร
มันเลวตรงคานนี่แหละ
ยอมรับนายเลยอ่ะ
เลวตรงคานนี่แหละ
โอเคครับขอบคุณมากขอเสียงปรบมือให้กับพลทหารไอแวนด้วยครับ
บนฐานแว่น
อ้าวคนที่ไม่แดกเก็บแก้วด้วย
คนที่ไม่ได้แดกเก็บแก้วครับ
อ่ะ ไหวไหม
มันเลวตรงคานนี่แหละ ใครกินเหล้าไม่เมา พาไปหาพี่หมูหวาน เดี๋ยวพี่หมูหวานพาไปคาน
โอเคครับก็จบลงไปแล้วครับกับกิจกรรมสำหรับวันทหารผ่านศึกนะครับ ก็ความสามัคคีครับคือกำลังของหมู่คณะครับก็น้องๆก็ทำกันได้โดยไม่ต้องใช้ทีมเวิร์กอะไรมากมาย กิจกรรมของเราคือแค่เบียร์1ขวดครับมารินใส่แก้วแล้วก็ให้น้องคานต่ำแต่เราบอกน้องแล้วว่าน้องสามารถที่จะเรียกเพื่อนมาช่วยได้แต่น้องไม่เรียกใครมาช่วยสามารถทำได้ด้วยตัวเองก็ ถือว่าเป็นความสามารถส่วนบุคคลนะครับน้องๆเด็กๆเยาวชนที่ฟังอยู่ที่ดูอยู่ก็ อย่าทำเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับการดื่มสุรามันทำให้ความสามารถในการขับขี่ยานพาหนะแล้วทำให้เซ็กเสื่อมนะครับ ก็สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็จบลงด้วยดีนะครับจำไว้นะครับว่าถ้าใครกินเหล้าแล้วไม่เมาพามาหาเรานะครับเดี๋ยวเราพาไปหาหมอสวัสดีครับ
ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้ายิ่งให้ตกลงมาติดบ่าได้สบาย ดาวเดือนลอยเกลื่อนนภายิ่งให้ตกลงมาติดบ่าก็มากมายติดแล้วจะมีอะไร ติดแล้วจะมีอะไรถ้าเข้าไม่ได้เป็นทอทหารอดทน